คดีได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ขอกราบเรียนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในความรับรู้ความรับผิดชอบของทนายความที่ประเทศเยอรมนี
ใครแพ้ตกรอบแล้วติดคุกทนายกระดูกเหล็กผู้ไม่เคยแพ้ใครโลดแล่นในวงการว่าความมามากกว่า 40 ปีบอกว่าต้องมีคนสึกสึกแล้วต้องติดคุกด้วยโอ้โหคำนี้จุกคำนี้นะครับฝ่ายพลังรักพระคึกฤทธิ์นะครับฟังแล้วต้องตื่นปันเหยียบงูตกใจแน่นอนนะครับตลอดจนพระคึกฤทธิ์เองครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับการให้สัมภาษณ์ข่าวของทนายอนันต์ชัยในช่วงนี้เจ้าอาวาสวัดป่านาพงเป็นยังไงสมาธิไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับต้องคอยออกมาแก้ข่าวทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับจากผู้ที่กล่าวหาเรื่องนี้จบก็ต้องมาเรื่องใหม่มาเพิ่มใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะบันเทิงศิลป์แน่นอนงานนี้เรื่องนี้นะครับดูเหมือนว่าผู้หญิงนะครับที่อยู่ประเทศเยอรมันนะครับเธอสู้หัวขาดคานแน่นอนท่านผู้ชมถ้าเธอตอนหำพระคึกฤทธิ์ได้ตอนนี้นะครับปัญหาที่เยอรมันก็ต้องจบเช่นกันนะครับโดยเธอนะครับถูกฟ้องที่ประเทศเยอรมันนะครับให้ชดใช้เงินให้กับพระคึกฤทธิ์นะครับแต่เธอก็มาให้ข่าวที่ประเทศไทยเธอบอกว่าเธอคืนเงินทั้งหมดให้พระคึกฤทธิ์แล้วนะครับโดยโอนเข้าบัญชีมูลนิธิไม่ได้นะครับเธอก็โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของพระคึกฤทธิ์ท่านผู้ชมความผิดของเธอถึงแม้จะสำเร็จแล้วนะครับแต่เธอก็ว่าจะได้รับโทษน้อยเพราะเธอคืนเงินทั้งหมดแล้วนี่ก็คือจุดได้เปรียบเสียเปรียบนะครับระหว่างทนายอนันต์ชัยกับทนายวัดป่านาพงโอ้โหมันหยดติ๋งแน่นอนงานนี้นะครับเนาะทีนี้นะครับเรามาดูวัดป่านาพงกันบ้างครับต้องออกมาแจ้งข่าวนะครับว่าเงิน12ล้านบาทเนี่ยอยู่ไหนนะครับหลังจากสีกาที่ประเทศเยอรมันคืนให้เอาไปใช้อะไรเพราะเงิน12ล้านไม่น่าจะเป็นเงินส่วนตัวของพระคึกฤทธิ์นะ ถ้าเป็นเงินของวัดนะครับก็น่าจะโอนคืนเข้าบัญชีวัดป่านาพงนะครับจุดนี้แหละนะครับทนายอนันต์ชัยนะครับจึงออกมาพูดอย่างเต็มปากเต็มคำคำเบ้อเร่อว่าอาจจะมีคนสึกแล้วก็ติดคุกด้วยนะครับอดีตผู้พิพากษาว่ายังไงนะครับทนายความวัดป่านาพงว่าจังไหลโดยเพจวัดนาป่าพงนะครับได้ตัดคลิปการแถลงข่าวของทนายความนะครับมาลงเป็นตอนๆให้ญาติธรรมฟังเป็นเหมือนละครสั้นๆนะผู้ชมถ้าใครข้องใจตอนไหนตรงไหนนะครับเลือกชมได้ตามต้องการเลยนะฮะโดยเพจของวัดนะครับมีการสอนธรรมะแบบยาวๆทุกวันท่านผู้ชมแต่ยอดชมน้อยมากนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับอาจจะเป็นเพราะกระแสข่าวหรือว่าอาจจะเป็นเพราะญาติโยมนะครับไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่รู้ท่านผู้ชมบางคนครับเปิดแล้วนอนฟังหลับหนีพระก็มีนะครับว่าคลิปยาวเกือบ3ชั่วโมงนะครับต้องว่างจริงๆแหละครับแล้วก็ต้องหลงไหลเสียงพระคึกฤทธิ์จริงๆถึงจะฟังจนจบเพราะว่ามันยาวมากนะครับถ้าจะห่วงแต่พระนะครับก็คงไม่มีเวลาทำมาหากินแม่นบ่ครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะบางคนนะครับออกมาบอกอย่างเต็มปากเต็มคำเลยครับบอกว่าพระคึกฤทธิ์เนี่ยไม่รับเงิน ท่านปฏิบัติเคร่งมากว่าจังสั้นท่านผู้ชมพูดอีกก็ถูกอีกนะว่าพระไม่จับเงินครับแต่ถ้าพูดบ่อยๆอาจจะโดนตบปากก็ได้นะโยมเพราะว่าสมัยนี้นะครับพระไม่จับเงินแล้วนะครับเพราะว่ามีแอปโอนผ่านธนาคารอย่างดีนะครับจะใช้จ่ายอะไรก็กดหมายเลขเข้าไปจึงจังจึงจังพุดปัดพุดปัดไม่ต้องมาจับให้เปื้อนมือนะครับไม่ต้องจับเงินก็จริงนะครับแต่ต้องไปถามพระด้วยนะครับว่าพระยังมีความอยากได้เงินหรือไม่แล้วก็บอกพระด้วยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันเริ่มต้นด้วยเงินทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่มีเงินมาเกี่ยวนะครับจะไปเที่ยวฮ่องกงได้อย่างไร โอ้ยเมื่อยหลายท่านผู้ชมบอกมาหายใจแทบบ่ทันนะครับเนาะเขาให้ถือไม่เกิน100,000 บาททุกวัดเข้าใจไหมโยมเข้าใจไหมจ๊ะแล้วพระคึกฤทธิ์นะครับถือกี่ล้านตั้งแต่บวชมาไปถามท่านด้วยนะจ๊ะ12 ตุลาคมเนี่ยนะครับจะมีบุญกฐินใหญ่ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมวัดป่านะครับที่ไม่สร้างอะไรมากมายนะครับท่านทำสมุนไพรนะครับช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศนะครับในวัดนะครับมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นท่านผู้ชมคนไม่มีสตุ้งสตังครับยากจนนะครับเจ็บป่วยเข้าไปเนี่ยพระท่านแจกฟรีนะครับนี่แหละพระที่น่ากราบนะครับอายุก็ไล่เรียงกันนะครับกับพระคึกฤทธิ์แต่ท่านอยากให้คนเข้ามาศึกษาสมุนไพรในวัดเพราะว่าท่านเคยบอกกับผมว่านะครับท่านก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่นานแค่ไหนจะดูได้มองดูโลกนานแค่ไหนประมาณนี้ท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้นะครับมีนักศึกษานะครับที่จบแพทย์เรียนแพทย์มาเนี่ยเขามาศึกษาหลักสูตรนะครับเกี่ยวกับการทำสมุนไพรนะครับไปติดตามได้ในช่องสกิดข่าว3นะฮะเดี๋ยวพวกเราทีมงานของเราจะลงข่าววัดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์พระดีๆก็มีให้กราบอยู่นะโยมพระพันล้านนะครับส่วนมากจะตายตอนแก่ตายตอนจบนะครับบางคนนะครับหลอกให้คนกราบมาเกือบ50 ปีนะครับที่แท้มันแอบไปสีกันโจยกระนุยกันทมๆอย่างสนุกสนานพวกสันดานหมานี่สมควรแล้วแหละนะครับที่จะต้องตกนรกทั้งเป็นนะครับสมควรจริงๆนะครับเนาะบวชแรกๆเนี่ยโอ้โหดูดีอยู่นะคบได้ตั้งแต่ยาจกยันผู้นำประเทศคือใครไปหาก็ได้พอโด่งดังตำแหน่งเสริมนะครับเงินไหลเข้าวัดทำบุญ20 บาทมันไม่หยุดคุยไม่มองเราเลยนะครับมีหนำซ้ำนะครับยังออกมาบอกชาวบ้านว่าทำบุญน้อยทำบุญ20 บาทบ้านพวกคุณเนี่ยบ้านอื่นเขาทำเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนบักหากินหัวมึงเอ้ยบักภาคกีอย่างมึงเอ้ยลืมกำพืชตัวเองนะมึง พอมันรวยนะครับมันก็เหม็นสาบคนจนทันทีนะครับคุยด้วยก็คุยไม่นานคุยแบบไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจเนี่ยพระลูกวัดนะครับเขาเทศจนเอ็นคอขึ้นบานอย่างกับงูจงอางเวลารับเงินนะครับรับน้อยกว่าไอ้หมอนี่นะครับไอ้หมอนี่นะครับรับเยอะนะครับเพราะว่าตำแหน่งใหญ่เรื่องนี้นะครับมีจริงในโลกประเทศไทยเจริญพวง
จะขอสาธก ยกประวัติท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเป็ดกาพระอาจารย์หนุ่มชุมชนศรัทธาสร้างศาลายา สมุนไพร จะบุญนำพาหรือฟ้าลิขิตพระเกิดนิมิต สว่างสวัยพบเทวาสั่งชี้ทางต้องไปสิ่งหนดนให้ ทุดงมา จากวัดเดิมนครสวรรค์เรียนหมอพื้นบ้าน16 พรรษาสู่เมืองโบราณเดินผ่านไรนาสลับพื้นป่า สมุนไพรพระเดินตามครู ผู้ชีวกรับมรดกด้วยความเลื่อมใสหวังนานาชนพ้นนานาภัยใครจนแจกให้ใครถวายก็เอา สร้างศาลา คุ้มฟ้าฝน44 ตน เฉพาะเจ้าจัดงานหาทุนบอกบุญแบ่งเบา หลวงพ่อสูงเขารับเป็นประธาน3 ปีกว่า ศาลาเสร็จเป็นความสำเร็จราวปาฏิหาริย์แบบรวมสมัยเหมือนใน วิมานที่พระอาจารย์ นิมิตมาพระรวมสมุนไพรหลายร้อยชนิด อย่างคนยังคิดล้วงลึกศึกษาเพราะในปัจจัยสี่ ต้องมียาที่คนควรรู้ค่า พึ่งพาตนในแต่ละวัน ชาวบ้านไม่ขาดทั้งโยมทั้งญาติเคยใช้ได้ผล บ้านไกลบ้านไกลนอกในตำบลทั้งมารถน้ำมนต์ทั้งมารับน้ำมันไพล ใส่แผลสด ผลปรากฏ เนื้อขาดฟันช้ำบวมหย่อนคลายแผลหายเร็ววัน คนบอกต่อต่อกัน น้ำมันไพลถามคนเคยใช้ จึงได้ประจักษ์กระดูกแตกหัก ประสานได้ทาแก้ปวดเมื่อยเหน็ดเหนื่อยผ่อนคลายดมน้ำมันไพล ชื่นใจดีสูตรแก้ลม ดมแก้หวัดโดนแมลงสัตว์กัดต่อยทุกทีก่อนจบหยิบจากอยากฝากปัตภีน้ำมันไพลสูตรนี้เผยแพร่แน่นอนขมิ้นข่าไพลตะไคร้สาบเสือรางจืดหัวเจือสเลดพังพรน้ำมันมะกอกกาลบูนเมนทอนรายละเอียดขั้นตอนถามพระ อาจารย์พระเตรียมสมุนไพร ไว้แก้โรคใครทุกข์ใครโศกรับฟังธรรมจากท่านตอนโยมมาทุกใจตอนกลับไปเบิกบานคือปณิธานพระอาจารย์หนุ่มเอ๋ย